ถ้าถามเด็กชายคนหนึ่งในวันนั้นว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร เชื่อไหมครับว่าคำตอบในหัวผมมีแค่ความว่างเปล่า ผมเป็นเด็กคนหนึ่งที่เรียนไม่เก่ง แต่ก็ไม่ได้เกเรนะ ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ เหมือนภาพจิ๊กซอว์ที่กระจัดกระจาย มองไปข้างหน้ามันเบลอๆไปหมด ไม่รู้เลยว่าที่ยืนของเราในโลกใบนี้มันคือตรงไหน แต่พอโตขึ้น โลกความจริงมันสอนครับว่า บางทีเราอาจไม่ต้องรู้คำตอบล่วงหน้าหรอกครับว่าเราจะเป็นอะไร แต่สิ่งที่เราเลือกได้ทันทีคือ เราจะทำอะไร ทำอะไรเพื่อให้ชีวิตมันไปต่อได้ ทำอะไรเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับตัวเอง และแน่นอนครับ ความมั่นคงไม่มีทางได้มาง่ายๆ ทุกความผิดพลาดทุกปัญหาระหว่างทาง มันหนักหนาเสมอ กว่าจะเข้าใจธรรมชาติ กว่าจะได้ผลผลิต มันต้องแลกมาด้วยความอดทน คำว่าเกษตรกรหรือคนเพาะเห็ด พูดตรงๆ มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในหัวผมในวัยเด็กเลยแม้แต่น้อย ไม่ใช่ภาพฝันที่สวยหรู แต่มันคือความจริงที่อยู่ตรงหน้า และที่น่าแปลกใจคือ เจ้าสิ่งนี้แหละที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตที่ผมไม่ได้ฝันไว้ ให้กลายเป็นชีวิตที่สมบูรณ์ได้อย่างแท้จริง